สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาตัดต้นมันครับผมตัดท่อนพันธุ์ต้นมันก็ ทิ้งไว้2 เดือนแล้วครับเกิดถ้าเป็นเพียเป็นหยังสิเป็นไอ้บ้านนอกครับนี่ก็เขาฤดูการปลูกมันนะครับ ฝนล่าฝ่าอวย ลมหนาวพัดผ่านน้ำเริ่มแห้งก็สิปลูกมันนะผม นี่ก็ คือเก่าผมสูตรเก่า กะปิ เครื่องดื่มชูกำลังชูรส นี่ก็ใส่ยางละ2ครับผม แต่ชูรสใส่10 บาท แล้วก็มาละลายน้ำผสม แช่ครับผม ถ้ามันมีผลบอมันก็มีส่วนนะผมเพราะว่าผมเคยปลูกแบบบ่แช่แล้ว ก็คือหัวมันก็ บ่ค่อย work ครับหัวมันบ่ค่อย work มันได้ หัวหนึ่งดกสุดก็ประมาณ4-5 หัวครับสู่แบบแช่บ่ได้แช่นี่ดินซุ่มๆแน่นี่เผลอๆเป็น10 20 20ก็มีครับ ฤดูกาลนี้อันนี้จะปลูกเป็นมันปีครับมันปีเพราะเป็นที่ลุ่มที่ลุ่มกับ มันก็ลุ่มๆดอนๆนะมันบ่ลุ่ม แบบคือที่หน้ามันเป็นแบบ กันที่หน้าก็บ่ได้กินครับ ก็เลยปลูกมันเป็นที่เช่าหรอวะ ปลูกมันก็ ช่วงฤดูนี้ครับลดลงได้ก็คือปลูกเลยครับผมขันติมไว้มันแห้งครับ สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ที่ สวน เพิ่งได้พื้นที่มาใหม่ครับผมแปลงนี้ก็ที่ประมาณ10 ไร่ครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งได้ใหม่มันๆเลยคือเอาต่อพอครับผม ตอนนี้ก็จะมาปลูกมัน สำหรับแปลงนี้ก็จะปลูกแบบ การปลูกมันสำปะหลังนี่จะมีมากมายหลายอย่าง หลาย แบบครับผมก็จะมีร่องใหญ่ร่องน้อยร่องที่ร่องห่าง สำหรับตัวนี้จะทำเป็นร่องน้อยครับผมเพื่อจะเอารถไถ เขาทำหุ่นทำร่องเพื่อทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถกลบ อันนี้ก็จะปลูกอยู่ที่ประมาณ1.30 เมตร คูณ 50-60 เซนนะผมปกติจะปลูกทีนิดนึงเพราะว่าดินโมนี่ก็ เป็นการปลูก มาหลายรอบครับผมก็บ่เคยได้ บำรุง อินทรีย์วัตถุเลยก็ ใส่เคมีบ้างไม่ใส่บ้างก็ดินก็ จะเป็นไส้ๆขาวๆผสมเหนียวนะครับมันก็ไม่ค่อยสวยส่วนมากสวยแต่หญ้าครับผม แต่ปีนี้ก็มาทำ กับมือครับผม ทำเองเลยทุกขั้นตอน มันจะเป็นการไถ การพรวนดิน การตัดต้นพันธุ์แช่ท่อนพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นการเสียบการโยน คือทำเองทุกขั้นตอนนะผมไม่จะเป็นต่อไปก็เป็นการดูแลก็ทำเองทุกอย่าง สำหรับแปลงนี้รอดูว่ามันสิผ่านบ่ครับขันบ่ผ่านก็บ่แน่อาจสิทำต่อหรือไม่ทำต่ออันนี้ก็ รอเบิ่งตอนเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็จะมา ฝากติดตามครับผมว่าสำหรับแปลงนี้นี่มันสิงามส่ำใดว่ามันสิดีกว่าที่พ่อเฮ็ดกับพ่อบอหรือว่า สิดี บ่ซ้ำ จะ รอเบิ่งครับผมนี่ ลองกันสิแบบสวยตรงเป๊ะเลยครับ เหมือนงูเลื้อยลอยน้ำเลย อันนี้คือยกเองกับมือครับผมแต่แรกก็ว่าแต่ พี่ชายยกลองจะได้จึงยกบิดยกเบี้ยวยกบ่ตรงมกบ่ซื้อ เสียดให้เบิ้งนี่ทำเองครับผมก็ บ่ต่างกันครับผมพ่อกันนั่นแหละกับรถคันเดียวกัน อันนี้บ่ฮู้เป็นกับรถหรือเป็นกับคนก็อันนี้ก็บ่ฮู้ครับผมนี่ การตัดต้นพันธุ์ของเรา ก็จะตัดอยู่ความยาวที่ประมาณ 20-25 เซนครับผมก็ประมาณนี้ครับผมนี่คืบหนึ่งคืบนิ้วสี่ครับ จะเท่ากันเป๊ะเลยครับนี่ ตัดเหมือนวัดกันไว้นี่ครับผม การปลูกของผมก็ช่วงนี้มันเป็นปลูกปลายฝนนะครับมันจะปลูกไปหาแล้งเราก็จะเสียบลึกนิดหน่อย แล้วทำไมถึงตัดสั้นปลูกไปหาแล้งก็คือปลูกสำเนียงกับตายแล้วครับเพราะว่าต้นพันธุ์เรามีน้อย ถ้าเราตัดยาวมันก็เปลืองต้นพันธุ์ ต้องซื้อหาจัดหาซื้อครับมันยากเสียบเสียบอย่างเดียวผมเสียบเลิกเสียบตื้นเสียบเลิกอย่างเดียวครับ นี่ เวลามันเกิดปุ๊บแต่ตอนนี้ข้อเสียคือหญ้าหลายครับผมหญ้าหลายมากๆเลย บุ้งว่าหญ้าหรือมันสิเกิดก่อนครับ สำหรับที่นี่แค่นี้นะครับผมฝากติดตามนะว่าแปลงสำลังแปลงนี้นี่ แต่ลืมบอกไปครับผม ตัวนี้ผมจะปลูกลองแบบ เอารถไถเฮ็ดหุ่นผมส่วนฟางพุ่นที่เหลือ เสียดเป็นปลูกแถวใหญ่ครับผมตัวนั้นเสียดลองใหญ่คือไม่ได้เอารถเข้าไปทำหุ่นทำรองมัน เพราะว่าทำหุ่นเป็นดินเหนียวผมไถบ่ได้ขนาดผ่านรถไถยังไถบ่ได้แล้วผมไถบ่ค่อยเข้ามันเหนียวเป็นก้อน พอแห้งไปคือแข็งกระเดอ แล้วก็ส่วนฟางพุ่นที่เหลือก็จะ เฮ็ดรองหน่อยขึ้นกันครับผม ไปโอเคครับ กลับบ้านแล้วครับมืดแล้ว